สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ แผ่นซ้ำ บ่ทันได้ไปว่านป่าเลยให้เชฟโจ้ไปตำส้ม มาถ่า พูดแล้วไอ้นั่นมองพูดแล้วอีกอ่ะไอ้พี่น้องมึงก่อน ปูดองของอาจารย์นกคุมครับ ที่เขาไปเก็บมื้อนั่นน่ะที่ใส่ปะโอ้เละหมดเลยปะ ครับ ปูดอง ของอย่างวะจังหวัดอย่างวะ
สระแก้ว
โอ้ปูดองสระแก้วครับ
ที่เขาไปพักอยู่วัดนั่นแหละ
แม่ อาจารย์นกคุมดองเองกับมือ แบ่งกับอีพอละคนละครึ่ง นี่ครับผลงาน ไอ้แม่เนี่ยบอกใหญ่เลย
ตัวมังกรตัวมังกรแล้ว
ไป <laughs> ช้ำรักจากอุทัย
นี่มันลมบด
ดิน
ห้าวพวกเขา
ชี น้ำสองศอก ชีตมเครื่องตัว
โอ้
ไม่ได้
ปลากระบอนดีดี
สมพอมันคือกาบอลรอหนาครับมันสมยันแท้ปะ สมพรมันบ่ยันเขา
บอนเราลงไปบนตมเนาะ เดี๋ยว
จากมือนึงเดี๋ยวมึงเจอแผ่นซีแผ่นห้าเดี๋ยวเอาด่างกับไอ้นั่นมามึงหนาว
ก็ไปหามองแล้วบัดนี้ตะไคร้แล้วบัดนี้ มึงได้เอายากๆเอาตะไคร้แล้วบัดนี้ เอาตั้งแต่5 เซนขึ้นไปเลย5 เซนไปว่า12 เซน
เอาฮอตแนวดักกุ้งมาพร้อมจาก หลายๆแผ่น
มันต้องมีหลายๆอย่างว่าเขาคนทำมาหากินเนาะ
เอาไซส์มาพร้อมบ่ รถทุกไฟตอนนี้ก็18 14 ตัน7 14 ตัน14 ตัน8กว่ากับ14 ตัน9
โอ้ใส่มันบ่หนักพอ2 โลดอก
อาหารแนววงแนวอื่นฮะแต่ละไปเก็บอันโน่นอันนี้ขึ้นมาบ่บอกเขา
ใส่กุ้งก็เอาไว้10 ลังเพราะได้ก้อยกุ้งยังไม่เศร้าเลยสอดแจ้งเลยนะ ทางจังหวัดเขาเทิงหนูเทิงใส่กุ้ง โอ้ย เอื้อกิน ยันได้ขี่ขั้นนั่นนะ
ที่บอกเว้ยไปหาหนู ได้ทั้งเขียดมาทอด ได้ทั้งกบ ได้ทั้ง ปูมาดอง มันเก่าสุยางพูดขึ้นก็ได้ โอ้เกือบแล้วแล้วตัวเนี้ย ครับ จอเกือบแล้วแล้วครับเหลืออีกน้อยเดียวเหลืออีกบ่เกิน 10% ครับ ครึ่งชั่วโมงเขาก็เสร็จ แต่รถไฟน้องเต้เต้ดีเนาะ แล้วทันบ่เนาะเนาะ
มึง
เป็นไง
คำเดียวรู้เลี้ยงเลยวะ
เจอเขาเอาคืนเดี๋ยว
เด็ดขนาด แต่ว่าแซ่บ แซ่บย้อนปูดอง
อันนี้อันของอีพ่อจิ
ของผมนั่นนี่แหละรุ่น
เบ้ย
มึง
เขาใส่ได้ตัวหรือเขาใส่น้ำปลาไปพร้อม
อะไร
น้ำปูดองอ่ะ
ใส่ทั้งน้ำใส่ทั้งตัว
เดี๋ยว
ดี แซ่บเลยนะ
โอ้ยเอาได้ปะ
ชิมมึงชิมมึง อ่ะ อ่ะ กินมึง
อืมอืม
ยำ
อืม
อร่อย
อ๋อ
มันเป็นปูดองมันใส่กระเทียมมันเป็นกินนั่น
อืมอืม อืมเฮ็ดดีบัดนี้เฮ็ดแต่บัดนี้บ่น่าได้ผู้เฒ่าเนาะ
คือว่า คือนั่นคือว่าอีเฮ็ดแต่เน่าเท่านั้นน่ะ
โอ้แซ่บของมันน่ะ
โอ้
ปู
เผ็ดว่าได้กินเลยว่าได้เฮ็ดเน่า
แซ่บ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 เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันของไอ้นั่นก่อน ของพ่อแหลมฮะ ย่างไปยามด่างบ้างเนี่ย ได้บ่ได้บ่ ตากแหไว้เบีย บ่ไหวครับ ลมบด ยอมครับมื้อนี้ <coughs> ยอมตัดใจดีกว่า ลมคักโพดเว้ย ลงเลยพ่อแหลม ย่านฟ้าวคือกันอยู่ครับ พ่อแหลมก็ได้ ตอนนั้นก็บ่อนบ่เซาอยู่ เฮาลงมาหาก็ได้ งึดๆ มัน แต่เพิ่นว่าพม่ามาหาหลายคักว่าซั่นเด้ ครับ บ่หมานครับ บ่ครับ เป็นตางึดอยู่เด้เนาะ ครับ มันลมหลาย เอาบ่ถืกแห เพราะว่าได้บ่ถืกด่างพร้อมเนี่ย พู้นล่ะ ปลาบ่อนแม่ สวบกับไงเลย โอ้ ขนาดแผ่นสามยังบ่ได้อะ โอ้ ปลาเข็งตัวนั้นคือได้ปล่อยแล้วล่ะพี่น้อง ปล่อยมาอยู่กับหมู่ซะ ถ้าดีใจว่าได้จากสามแม่นี่ก็ที่นั่นล่ะ บ่ได้ซ้ำขี้ตมเชียงแอวไป ครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ